สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ขนมวุ้นกะจะพาไปขุดบ่อต่อจากมื้อวานที่เฮาขุดเนาะ กะจะพยายามขุดให้มันแล้วพี่น้อง มื้อวานนี้กะขุดแบบข้างๆ แล้วเนาะ กะเหลืออันหม่องเป็นโตข้างล่างให้มันลึกขึ้นส่ำที่เฮาสิเอาเนาะ เดี๋ยวสิแล้วบ่แล้วจั่งใดกะต้องไปเบิ่งกันอีกทีเนาะจ้ะพี่น้อง Let's go. ไผที่ว่าจะมาขุดซอยนี่กะ ยังไม่เห็นใครเลย โอ้ย <laughs> ขุดผู้เดียวกะแล้วอยู่พี่น้อง <laughs> ก็แล้วก็ถอยไป <laughs> โอ้ วันนี้เป็นสีชมพูกับพ่อ อุ๊ย ไม่เอา ฝั่งนี้มองไม่เห็น ตอนนี้เฮากะขุดไปได้ไกลแล้วล่ะ ไกลบ่ <laughs> กะไกลอยู่
เอาให้เสร็จเลย
เอาให้เสร็จวันนี้เลยเหรอ
คิดว่า
เราก็จะไปลงมือทำกันเลยนะคะทุกคน จะเป็นรถขุดดิน นั่นไม่ใส่ ไอ้อะ โอ้ย โยนทาง โยนทางพูด ร้อนไหม ร้อนไหม ร้อนเลย
ท่านี้ตาม
ตาม
ตามอีกนานไหม
<laughs>
เดี๋ยวก็ตกสระดอก
อะไรคะผู้รับเหมา กวาดแล้ว
โอ้ มันอยู่ใส่แม่แท้
เอารถโจจะพอมันจบที่ เอ้า บ่เฮ็ดจั่งซั้น ถอย ถอย
นั่น
ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 2 ที่ขนมวุ้นมาทำนะ แม่ทำ 3 วัน
แม่วันที่ 3 แล้วนะ
ขนมวุ้นวันที่ 2 แต่บ่ต้องห่วงเนาะ เพิ่งลงมาเฮ็ดพี่น้อง 4 โมงกว่าเพิ่งลงมาเฮ็ด <laughs> ตอนเช้า
วันละ 1 ชั่วโมง
ตอนเช้าซักผ้าไป มดกะกัดตา
ของไม่ได้วางไกล
ทำบุญ
ลงมือ ทำงานเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ค่ำ
<laughs> ไปกันต่อนะคะทุกคน ลงมือทำกันต่อนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยว ขอกินน้ำ เออ น้ำเย็นเย็น ไผบอกให้โยน มันเจ็บเด้ล่ะ ฮู้อยู่บ่
ฮู้ ฮู้ แต่ว่าให้โยน
ห้ามโยน ขอโทษหรือยัง ขอโทษยายหรือยัง
ขอโทษแล้ว
ขอโทษตอนไหน
ยายคือหมู ขอโทษ ขอโทษใหม่เลย ขอโทษค่ะก่อน
ขอโทษ
ไหว้นำ
ขอโทษ
ใส่มือ อยู่ใส่มือ ขอโทษ
เฮ็ดจังใด ขอโทษเฮ็ดจังใด มือเฮ็ดจังใด
จานำ ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
เออ ต่อไปจะทำอีก
ขอบคุณค่ะ
ไปใส่ ไปใส่ มันเริ่มบอก ค่อยๆ ลง ค่อยๆ พอแล้ว อันนี้ช่วยงานหรือว่าเพิ่มภาระคะเนี่ย <laughs> นี่เนาะ ตอนนี้เราก็เหลือฝั่งนี้นะคะ ปรับแต่ง ปรับข้างๆ
โอ้ย จกของแม่เลิกเบิดแล้วเนาะ มันมาลดตักอีกแล้วเนาะ
ป้าบอกว่าเฮ็ดอยู่พุ่นแม่นบ่ หม่องนี้เขาเฮ็ดเสร็จแล้วเด้นี่ เฮ็ดอยู่พุ่น พุ่น คือคนปรับแต่งพื้นที่นะคะทุกคน และจอมกวนก็มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
เหยียบเกลือดอก
<laughs> ป้าบอกว่าเฮ็ดอยู่พุ่นบ่แม่นบ่ ไปเฮ็ดอยู่พุ่นเร็วปะ เอาออกมาติล่ะ ย่าสิเฮ็ดน่ะ เอาออกมาเร็วๆ อย่าเอาลงมา
คอยดูปรับเด้อคอยดู
เราก็จะทำแบบทางนี้นะคะ คือปรับแต่งข้างๆ แล้วก็ขุดให้มันลึกลงเนาะ ฝั่งนี้ก็จะพยายามทำให้เสร็จภายในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำก่อนนะ บ๊ายบาย
ไปคิดมาแล้ว
<laughs> ทำกันแล้วนะ
เหนื่อยก็เหนื่อย ยังมีร้านมึนอีก
<laughs>
โอ้ย
ตอนนี้กะบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง เรายังทำกันอยู่ ยังเก็บไม่เสร็จเลย
โอ้ยมันจะว่าเยอะแค่นี้
<laughs> ตอนนี้จะเป็นรถขุดดินแล้ว คุณต้องเต้น ขุดไปขุดไปขุดไป ตักมา3รอบยังไม่เสร็จ <laughs>
มาเลยมาเลย ใครจะมาขุดช่วย ผักขมละ
เป็น
ไปที่น้ำเย็น
ใช่ แม่เฟิร์นสั่งมาสีหนึ่งแหละ ยังไม่ถึงเดือนหน้าเลย
อะไร
เฟิร์นบอกว่าเดือนหน้าสีขาวเด้อ <laughs> สี เอาไม่เปลี่ยนสีเดือนหน้าสีขาวเด้อค่ะยังเอาสีขาวยังเขาเห็นสีขาวกันเถอะนะ เดือนหน้ายังไม่ได้สียังไม่ได้คิดสีให้ตัวเองเลย มาคิดให้เขาแหละสีขาวหน่อย
คิดแทนเขาเลย
เขาก็ไม่ได้ซีเรียส
คนเขาใส่ คนใส่น่ะไม่รู้หรอก ไม่เหมือนคนดู
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีแดงกับสีเขียวนะ <laughs> สีแดงมันคือจัง พริกติดฟัน สีเขียวก็จังนี้ผักชีติดฟันก็เลยเอาสองสี อย่า
เฮ้ยอย่าไปจับแม่งอันนั้นได้นั่นมดอันนั้นตอดเอาได้นั่นมดลิ้นได้นั่น จะสุดไหมคะจะสุดไหมคะ
บ๊ายบาย
โฟกัสว่าสุดไหม
ว่าสุด คุณได้ว่าสุด คุณได้ว่าสุด โอ้โห
มันบ่สุดย้อนโฟกัสนี่ล่ะ มันสิบ่สุดนั่น
ว่าสุด
เป็นเด็กอะไรไม่น่ารักเลยอะ เป็นเด็กอะไรแบบเนี้ย ขอโทษก่อน
ขอโทษ
ทำมือด้วย
ขอโทษ
มีค่ะด้วย พูดไหม ขอโทษค่ะ เร็วๆ เลย
ขอโทษค่ะ
ทำดีๆ
ขอโทษค่ะ
ไม่สวยไม่เอา ไม่รับโทษไม่รับ
เอาสวยๆ ยืนแถวตรง ทั้งหมด แถวตรง
ไม่รับคำขอโทษ
แถวตรง หันไป แถวตรง หันไปหายาย แถวตรง ยกมือขึ้นสวยๆ สวยๆ ไหว้สวยๆ ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
เอา แม่จะคือว่าหันมาเนี่ยสวยๆ
พูดด้วย
ขอโทษค่ะ
เออ เป็นเด็กเป็นเล็ก ทำผู้ใหญ่แล้วต้องรู้จักขอโทษ นั่น โอ้ย เละเละ
หักเตะ กระเทียมไปปุ่นเด้อ ตักทีมเด้อ โอ้ย โอ้ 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 ยืนขึ้นมา ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะประมาณ 5 โมงกว่าๆ โอ้ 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 เกือบ 6 โมงแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ไปได้ถือว่าสัก 70% ก็เหลือตักออกแล้วก็เหลือเก็บงานเก็บข้างอีกนิดหน่อยเนาะ เก็บตรงกลางให้มันแบบเรียบๆ
ยังไม่ได้แค่นี้นะ ต้องเอาลงอีกนะ เนี่ย
ฝั่งนี้บ่
ตรงกลางนี่แหละ เห็นบ่ มันบ่เสมอ ก็ไล่มาแต่ปุ่นแหละ
แต่ตอนเก็บนะ มันก็เก็บคือเก่า อันนี้เก็บข้างตอน แล้วก็ตักออก ตอนเคลียร์ก็
เก็บกลาง
ตอนเคลียร์ เคลียร์มันเสมอก็ค่อยจะเก็บมันเสมอ รู้สึกว่าช่วงนี้พระอาทิตย์จะกลมแล้วก็โตมากเลยอะ ใหญ่ เฮ็ดหยังกินแลงเนาะมื้อนี้
โอ้
ต้มมาม่าเหรอ
ก็ทำแต่งาน
อยากกินต้มมาม่า
หาปูหาปลากินเลย
อยากกินแบบสดต้มปลานะแม่ ปลาเผาเนาะ พอได้กิน
เออ คนตามเขาแล้ว
เฮ็ดจั่งใดคือสิได้กินพิซซ่า ไปซื้อเอาพุ้น กันทรลักษ์พุ้นติ ป้าเห็นอยู่ร้านพิซซ่า
อีกแล้วค่ะ เอาตังค์มา ใส่ตังค์ เอา
นี่เด้
มาดู
โอ้ย ลงบ่ได้ มันเป็นลงได้จั่งใดล่ะนี่ ลงไปขนาดนี้ ส้นเลย อีหยังมัน ไอ้บอกแม่เฟิร์นเด้อ ส่งเงินมาให้แหน่ เพราะการอยากกินพิซซ่า ว่าสิ
โอ้ย เป็นคนส่งเงินมาให้ มีปัญญาไปซื้อคือกัน
แม่หนูอยากไปอาทิตย์ชอบพี่ช้อปปิ้ง มีพิซซ่าช้อปปิ้ง
จะปิ้ง จะปิ้ง แล้วก็จะไปช้อปปิ้ง จะไปกับไผล่ะ
ป้าไปดัดแข้ว ป้าซื้อมาให้ <laughs> พิซซ่า พิซซ่านะไปซื้อได้อยู่
พิซซ่ามันก็ต้องไปซื้อที่ไหน
ซื้อที่กันทรลักษ์
ในห้างอะ
กันทรลักษ์มีพิซซ่าขายอยู่ โลตัส ไอ้บอกน้ำคุณบ่มีโลตัสเนาะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดได้ หมูกระทะเด้ กินหมูกระทะไหม
กิน บ่กิน
แต่ไม่มีตังค์เลย
อยากกินพิซซ่า
อยากกินพิซซ่า
อยากกินพิซซ่า รีบโต
ซื้อพิซซ่า
แล้วก็ไปหากิน
ซื้อพิซซ่าในเซเว่นมากินก่อนได้ปะ ตอนนี้เฮากะขุดไปได้หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ กะใกล้สิแล้วล่ะ เหลือเก็บอีกนิดนึงเนาะ แต่ว่าตอนนี้กะมืดแล้ว เดี๋ยวขนมวุ้นจะพาหนูโฟกัสเพิ่นเมือเฮือนก่อนเนาะ คลิปนี้ก็จะปิดไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้า ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสาวอุบลคนนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ แม่บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
บาย บ๊ายบายแบบบ่มีแฮง บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
ตามกดให้ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ตามใจใช่นะคะ
<laughs>